สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้พี่ชายก็มีของแปลกๆมานำเสนอนะครับความมหัศจรรย์นะครับเนี่ยพี่ชายใช้ดูว่า สองอย่างนี้นะครับสองอย่างนี้ นะครับ อ่ะอันนี้เป็นผงซักฟอกนะครับอ่ะอันนี้เป็น อ่ากาวร้อนนะครับ ทีนี้สองอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมันช่วยเหลือพี่ชายได้อย่างไรนะครับเพราะว่าจนปัญญาจริงๆนะครับถึงว่าได้ทำแล้วก็ สำเร็จแล้วก็นำมาเสนอนะครับ เดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เป็นผงซักฟอกนะครับ ผงซักฟอกนี้พี่ชายจะตักมาไม่ต้องมากนะครับอ่ะ สักขนาดนี้ก็พอนะครับ นะครับ อ่ะทีนี้อันนี้เป็นกาวร้อนนะครับกาวร้อนเอาละ อ่ะ ทำให้ดูเลยนะครับ พลาสติกเนี่ยนะครับ พลาสติกอันนี้เป็นเป็นที่ ที่แขวนของกระจกอันนี้นะครับพอดีน้องตู่เขาไปเช็ดแล้วก็มันมันมันหลุดร่วงลงมานะครับเพราะว่าอันนี้มันใช้เวลานานแล้วนะครับมันบิดเบี้ยวหมดแล้วนะครับมันแตกนะครับเห็นไหมครับเห็นรอยแตกไหมนะครับ ทีนี้พี่ชาย ก็มีประสบการณ์มาแล้วนะครับเดี๋ยวประสบการณ์อันนั้นพี่ชายจะนำเสนออีกทีนะครับ เป็นเป็นประสบการณ์ที่ช่วยเหลือพี่ชายได้มากจริงๆนะครับ เอาละทีนี้พี่ชายหยดกาวร้อนไปก่อนนะครับ หยดกาวร้อนไปก่อน หยดกาวร้อนไปที่พลาสติกนะครับเพราะว่าพลาสติกนี่ปกตินะครับ เราก็หยดกาวร้อนอย่างเดียวมันไม่อยู่นะครับมันแข็ง แต่พอมันเกิดการบิดตัวอะไรนี่มันก็แตกอีกนะครับ เอาละนะครับเมื่อหยดกาวร้อนได้ อย่างนี้แล้วนะครับอ่าทีนี้พี่ชายก็จะเอา ผงซักฟอกเนี่ยนะครับ มาโรยนะครับมาโรยมาเขี่ยโรย โรยบนบนรอยแผลที่ ที่เราหยอดกาวร้อนไว้นะครับ หยดกาวร้อนไว้ โรยบนแผล แผลซึ่งมันแตกนะครับ กาวร้อน ทีนี้เราก็มาหยดกาวร้อนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หยดกาวร้อนเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอา นะครับนี่ ได้แล้วนะครับข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำอีกด้านหนึ่งอ่า ด้านหนึ่งก็ตั้งตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าทำทำสองด้านนะครับ เอาละพี่ชายก็จะ เอา ผงซักฟอกนี่เกลี่ยผงซักฟอกไปที่ ที่รอยแตกนะครับ ที่รอยแตก อ่า เสร็จแล้วก็เอากาวร้อนมาหยดอีกทีนะครับกาวร้อนอีกทีหยอดกาวร้อนนะครับ ปิดฝากาวร้อนนะครับ ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเคล็ดลับอีกอย่างนะครับคนที่จะติดกาวร้อนเนี่ยนะครับควรหาถุงมือพลาสติกนะครับถุงมือพลาสติกที่เขาแถมตามแมคโครตามอะไรนะครับ เอานะครับเมื่อเมื่อมันเซ็ตตัวมันแข็งตัวดีแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันหักมันมันบิดมันเบี้ยวได้นะครับ มันจะไม่ไม่หักนะครับ อ่า ถือว่า โอเคนะครับ โอเคนะครับอันนี้นะครับใช้งานต่อได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ต้องใช้แรงบิดนะครับเพียงแต่ว่าติดไว้เฉยๆแล้วก็ก็เอาไอ้ตัวอันนี้นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ใส่ไปด้านหลังนะครับ ใส่ไปด้านหลังนะครับแล้วก็ถอดอันนี้ออกนะครับถอดอันนี้ออกแล้วก็สอดอันนี้ไปทั้งสองข้างนะครับกระจกก็สามารถจะใช้งานต่อได้อีกนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับถ้ามันเป็นเซรามิกนะครับเซรามิกเนี่ยคือบางคนอาจจะว่า ทิ้งไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันราคามันถูกนะครับแต่ว่ามันถ้ามันเป็นเซรามิกที่มัน มันมีค่าจริงๆนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ อ่ะลองดูสิครับ เอาติดกาวร้อนไว้ก่อนนะครับติดกาวร้อนไว้ก่อน ติดกาวร้อนให้ได้รูปกดให้ นิ่งสักพักหนึ่งนะครับ กดให้นิ่งสักพักหนึ่งอ่ะ ลองดูที่ว่ามันมันเข้ารูปไหมนะครับ กดให้นิ่งสักพักหนึ่งอ่ะ เห็นไหมฮะแค่เราเราแค่เรา จับ บิดนิดเดียวนะครับมันก็แตก กลับเหมือนเดิมแล้วนะครับเอาใหม่ เหยาะใหม่นะครับ เหยาะใหม่ นะครับเมื่อได้รูปคือต้องต้องเป๊ะนะครับต้องเป๊ะนะครับรอยเส้นเนี่ยต้องเป๊ะเลยนะครับ อ่ะกดไปนิดนึงนะครับทีนี้ เราก็มาติดอีกข้างหนึ่ง ติดอีกข้างหนึ่งนะครับ ติดอีกข้างหนึ่ง ให้รอยมันเป๊ะนะครับ นี่พี่ชายแค่นำเสนอให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันสามารถทำได้จริงๆนะครับ มันก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่พี่ชายไม่ได้คิดเองนะครับ พี่ชายก็เห็นมาจากคลิปนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อคลิปอะไรนะครับ มองผ่านๆนะครับ เขาบอกว่า เอากาวร้อนมามาผสมกับ ผงซักฟอกเนี่ยมันมันแข็งแข็งยิ่งกว่ากาวที่เราซื้อเป็นสองหลอดแล้วมาผสมกันอีกนะครับ เอาละทีนี้ทีนี้ อ่าพี่ชายก็ จะเอา ผงซักฟอกนะครับ มาเหยาะที่ที่รอยนะครับ ที่รอย ที่รอยแตกนะครับ อันนี้หมายถึงว่าเราไม่ต้องการความสวยงามมากนะครับ เราแต่ว่าเรา เรามีความ คิดว่าอันนี้มันสำคัญกับเรานะครับ มันเป็นของหายากของอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ถ้าละเอียดอ่อนก็สามารถทำได้ครับ โดยทำเสร็จแล้วก็เอากระดาษทรายน้ำมันนะครับ ขัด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 นะครับ เอานะพี่ชายจะหยอดกาวร้อนแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆให้น้องๆดูกันไว้นะครับเผื่อไม่ทำไม่เป็นไรแต่ว่าสักวันหนึ่งเราเราอาจจะเออมีความ ต้องการ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอย่างอื่นไม่สามารถช่วยได้นะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะให้ดูว่าสิ่งนั้นของพี่ชายคืออะไรนะครับ พี่ชายจนปัญญาจริงๆนะครับ หลายวันซึ่งพี่ชายไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่า เครื่องมือมันเสียนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับ เนี่ยครับพอติดแล้วแข็งมากครับแข็งมากนะครับ เนี่ยนะครับแข็งเอา ไขควง แบนก็ ไม่ออกนะครับขูดไม่ออกนะครับ นี่มันแข็งมากแข็งจริงๆนะครับแข็งแล้วก็เหนียวด้วยนะครับนี่ นี่แข็งมากนะครับ แข็งมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ มันแข็งจริงๆนะครับแข็ง คือได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะให้มันสวยงามเนี่ยเราต้องต้องคิดอีกนะครับว่าเราจะต้องไป ไปใช้อะไรตกแต่งเพื่อจะให้มันสวยงามแต่ว่ามันมันแข็งนะครับมันสามารถจะอยู่จะใช้งานต่อได้หรือว่าเราแอบส่วนนี้ไว้นะครับเราก็โชว์แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูสิ่งที่พี่ชาย ทำไว้แล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับและสามารถ ใช้งานได้ต่อนะครับ ไปดูกัน ครับสิ่งที่พี่ชายอยากนำเสนอนะครับว่าพี่ชายทำแล้วได้ผลจริงๆนะครับนี่นี่เป็นโต๊ะทำงานของพี่ชายนะครับโต๊ะผ่าไม้นะครับโต๊ะผ่าไม้ครอสคัตนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโต๊ะผ่าไม้ของพี่ชายนะครับนี่นะครับนี่นี่ไอตัวหมุนเนี่ยนะครับตัวหมุนเนี่ยนะครับนี่ตัวหมุนขึ้นลงนะครับนี่มันต้องใช้แรงบิด เยอะนะครับต้องต้องต้องใช้แรงบิดเยอะมากนะครับที่พี่ชายเนี่ย ใช้มา สิบปีได้แล้วนะครับนี่นะครับสิบปีได้แล้วนะครับ ทีนี้ บังเอิญว่าวันหนึ่งนะณวันหนึ่งนะครับอันนี้มันหักนะครับมันหักเดี๋ยวพี่ชายจะให้ดูว่ามันหักยังไงนะครับ เนี่ยนะครับนี่นี่มันเป็นรอย หักเลยนะครับด้วยแรงบิดนะครับพี่ชายใช้อยู่ เกือบสิบปีนะครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้มันหักจากตัวตัวแผ่นนี้เลยนะครับ แรงบิดแล้วก็แรงโยกนะครับพี่ชายเนี่ยกลุ้มมากพี่ชายไม่ได้ทำงานหลายวันเลยนะครับพี่ชายแรกๆพี่ชายก็ใช้กาวร้อนนะครับใช้กาวร้อนมาติดนะครับ ใช้กาวร้อนมาติดปรากฏว่าติดแล้วมันไม่อยู่ฮะมันไม่อยู่นะครับพอใส่แค่แค่ขันน็อตเข้าไปเนี่ยมันหลุดแล้วนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันบางนะครับพลาสติกมันก็ไม่ไม่หนามากนะครับครับ อ่าทีนี้ คิดยังไงอ่ะ สั่งไอ้นี่มาสิไอ้ กาวตะปูนะครับ สั่งกาวตะปูมานะครับอ่ะสั่งกาวตะปูมาติดนะครับ เนี่ยกาวตะปูอย่างเงี้ยนะครับกาวตะปูอย่างเงี้ยนะครับเห็นก็บอกว่าติดทนติดแน่นนะกาวตะปูเนี่ยนะครับอ่ะพี่ชายก็ติดปรากฏว่าทิ้งไว้ค้างคืนนะครับ นึกว่าใช้ได้นะครับหมุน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 ไปหมุนมาอ้าวหลุดอีกแล้วนะครับ ทีนี้เริ่มเครียดเลยทีนี้พี่ชายจะไปหามาจากไหนนะครับไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันจะมีแกนล็อกนะครับจะมี จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่กลมทีทีเดียวนะครับมันจะมีส่วนแบนอยู่ด้านหนึ่งนะครับอ่าจะไปหาจากไหน นึกไม่ออกนะครับแต่นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย เราเคยเห็นคลิปนะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นคลิปของใครนะครับคลิปของต่างประเทศหรือคลิปเมืองไทยนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดทีวีเนี่ยมันก็ ดู YouTube นะครับมันก็มีวิดีโอแนะนำนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นช่องใครนะครับเราก็เห็นเฮ้ยแปลกๆดีเราก็กดเข้าไปดูนะครับอ้าว มันใช้งานได้เราก็ลองดิลองสินะ ลองปรากฏว่าเฮ้ย มันใช้งานได้จริงๆนะครับมันอาจจะไม่สวยงามนะครับมันอาจจะไม่สวยงามนะครับเพราะว่ามันมันมีคราบของอ่า ผงซักฟอกนะครับอ่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นนะครับขอให้มันแข็งแรงและทนทานนะครับนี่นี่นี่ ให้เห็นชัดๆว่ารอยรอยแตกมันนะครับรอยแตกตรงนี้เลยนะครับรอยแตกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะนี่ นี่เห็นชัดๆเลยนะครับ รอยแตกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ชายจะมา ให้ดูว่า มันทำงานแล้วได้ผลขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แรงบิดเยอะมากนะครับ แรงบิดเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลนะครับ แรงบิดเพื่อจะให้ ใบเลื่อยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เดี๋ยวขันให้แน่นแน่นก่อน เอาละ เสร็จแล้วก็ใส่ น็อตเล็กเข้าไปนะครับ มือมือหมุนเนี่ยครับ ใส่มือหมุนเข้าไปนะครับ ใส่เข้าร่องให้ดีนะครับ แล้วก็ ขัน ตัวมือเนี่ยนะครับ ให้เข้ากับ แผ่นที่หมุนนะครับ ให้แน่นนะ อ่ะทีนี้เราจะไปเปิดฝาดูว่าวิธีการทำงานมันทำอย่างไรนะครับ อ้าวนี่เลยครับ นะครับ วิธีการทำงานนะครับเนี่ยนะครับมันต้องใช้แรงบิดเยอะมากนะครับเพราะว่าจะเอาใบใบเลื่อยอันนี้นะครับขึ้นเนี่ย ต้องใช้แรงบิดครับ นี่เนี่ยนะครับเพื่อจะมาหมุนแกนอันนี้นะครับ ถ้าไม่แข็งจริงนะครับไม่เหนียวไม่แข็งจริงนะครับเห็นไหมครับ นี่มันมันเลื่อนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันเลื่อนขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ต้องมีความแข็งความเหนียวจริงๆนะครับ ไม่งั้นรับไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอ่ะแล้วก็เอาลงนะครับ ต้องหมุนขึ้นหมุนลงอยู่ตลอดเวลานะครับโต๊ะเลื่อย อ่าวงเดือนครอสคัทหรือโต๊ะเลื่อย ไม้เนี่ยนะครับอ่าต้องหมุนขึ้นหมุนลงจำเป็นมากครับ จำเป็นมากเพราะว่านี่ นะครับ <laughs> นะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับ ครับลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครที่มีของอะไรแตกหักนะครับ แล้วนึกไม่ออกนะครับ ขอให้นึกถึงผงซักฟอก กับกาวร้อนนะครับผงซักฟอกกับกาวร้อนนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับผงซักฟอกกับกาวร้อนนะครับ <laughs> ใช้งานได้จริงครับแต่ไม่ไม่ว่าจะหาความสวยงามลำบากนะครับเพราะว่า เรามันแข็งจริงๆนะครับมันแข็งนะครับ โอเคพี่ชายต้องขออนุญาตลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับห่างไกลโควิดนะครับ ถ้าหากว่าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์แคร์นี่กดติดตามเลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆ และมีสาระนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย